คือช่วงเวลาเดินทางเนี่ย อาจจะเพราะเป็นคนที่เดินทางคนเดียวตลอดอ่ะ เพราะสิ่งที่มี เป็นเพื่อนที่ติดประจำก็คือสมัยนั้นมัน มีเทปคาสเซ็ต มันมีวอล์กแมนเกิดขึ้น ของโซนี่ มันทำให้เราอัดเทป คาสเซ็ตแล้วพกติดตัวได้ง่าย เดินทางไปไหนง่าย ทำให้เรา เวลาเราอยู่คนเดียวนั่งบนรถไฟเลยเรามีเพลงฟัง และอาจจะเป็นเพราะคนที่ชอบดนตรีอยู่แล้วอะทั้งร็อกทั้งโฟล์คทั้งอะไรเนี่ย มันก็เลยทำให้มันทิ้งกันไม่ได้กับการเดินทางอะ ทุกครั้งที่เดินทางไปเนี่ย บางช่วงเวลาเนี่ย บทเพลงแต่ละบทเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ทำให้เรา ซึมเข้าไปในกับภาพข้างทางที่เราเห็นเวลารถไฟมันแล่นผ่าน มันทำให้อารมณ์ซึ่ง บางครั้งก็เหงาจัด บางครั้งก็ สนุกสนาน บางครั้งก็ มีความสุขอิ่มเอิบ มันก็แล้วแต่ช่วงเวลา แล้วแต่ธรรมชาติสองข้างทาง หรือเจอผู้คนคนหนุ่มสาวที่ ให้เมตตาเข้ามาคุยอะไรต่ออะไรเนี่ย ช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่ง ที่ทำให้ดนตรีเนี่ย บางครั้งเนี่ยคนที่เราเจอเนี่ยก็ฟังดนตรีเหมือนกัน ฟังแจ๊สฟังแล้วเราได้คุยกัน เราแลกเปลี่ยนกัน แล้วเขาชวนเราไปที่บ้านไปฟังแผ่นของเขาอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนกันมันทำให้ มันรู้สิมันทำให้อะไรต่างๆ สีสันของการเดินทางเนี่ย มันมีค่าขึ้นนะมันมีความหมายขึ้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเรื่องประเด็นของเรื่องสั้นแต่ละเรื่องที่ออกมาเนี่ย มันจึงทำให้รู้สึกว่า ดนตรีที่เราพูดถึงในเรื่องสั้นแต่ละเรื่องเนี่ย มันจะต้องมีส่วนเชื่อมต่อกับตัวละคร ตัวเนื้อเรื่องให้สอดอยู่ในนั้น มาตลอดนะ มาตลอดแล้วเรื่องสั้นหลายเรื่องที่เขียนเนี่ยมันเขียนมานานอ่ะ คือมันรู้ติมันผูกพันมาตั้งแต่เรื่องแรกที่เขียนปลายคลื่นอ่ะนิยายอ่ะเรื่องเกี่ยวกับภูเก็ตอ่ะมันก็เป็นเรื่องดนตรี มีเรื่องดนตรีเข้ามาข้องเกี่ยวมันก็เลยกลายเป็นการไงกลายเป็น บุคลิกของเราหรือเปล่าที่เขียนมีดนตรี หรือว่ามันทำให้ไม่รู้ที่มันทำให้สีสันของเรื่องสั้นหรือนิยาย มีรสชาติขึ้นอ่ะไม่รู้นะ มีอารมณ์ขึ้นอ่ะมี emotion มีอะไรก็ว่าไปใช่ไหม